สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะ ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะหรือท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้นะครับว่ามาคิดเรื่องคะแนนคอยนะครับในแอป lazada นะครับเมื่อตอนคลิป ตอนเอ่อคลิปที่หนึ่งนะครับรอบเช้าๆนะครับก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องคอยไปแล้ววันนี้มาทำคลิปที่สองตอนประมาณมืดๆหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องคอยนะครับหลายคนบอกว่ายังไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาคิดคอยกันยังไงนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอเป็นการนำเสนอนะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะท่านผู้ชม อ่ะ โอเคนะครับก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยเนาะทีนี้นะครับเราก็ทำการมาดูนะครับตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าซื้อของใน lazada นะ ราคาสามร้อยสามสิบสองบาทนะครับนี่ คอยเนี่ยจะได้มากี่แต้มนะครับสมมุติถ้าผมเนี่ยซื้อประมาณสามร้อยสามสิบกว่าบาทนะหรือว่าสามร้อยสามสิบสอง นะครับเขาบอกว่าของใน lazada เนี่ย ถ้าซื้อราคาสามร้อยสามสิบสองเนี่ยจำนวนคอยที่ lazada จะได้ขึ้นอยู่กับจำนวนอะไรนะเงื่อนไขอะไร นะเพราะว่าอันนี้เรายังไม่รู้นะตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเพราะปกติ lazada เนี่ยจะให้เหรียญคืน นะครับเหมือนร้านคอยนะ lazada คอยนะหรือว่า cashback จากร้าน โปรโมชั่นนะครับเช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดซื้อนะ เนี่ยเห็นไหม ภารกิจประจำวันเนี่ยเห็นไหมกดรับคอยกดซื้อเห็นไหมบัตรเดบิตบัตรเครดิต wallet นะ หรือว่าคูปองที่ร่วมรายการก็จะมีคืนเข้ามาที่เพิ่มใน lazada นะครับ อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ lazada มักคืนเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะสาม สามร้อยสามสิบสองเนี่ยประมาณสามเหรียญนะครับซึ่งรับสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามร้อยสอง สามร้อยสามสิบสอง คูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณอยู่ที่ สิบหกเหรียญนะครับก็ตีไปสิบเจ็ดเหรียญดังนั้นเนี่ยจะได้จริงก็สามถึงสิบหกคอยนะตัวอย่างนะผมสมมุติผมซื้อของประมาณ อ่า ซื้อของประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับแล้วก็คูณด้วยนะครับอันนี้ก่อนนะครับดูอันนี้ นะครับคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มันจะเท่ากันไหม นะครับเขาบอกว่าสามร้อยสามสิบสองเนี่ยคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สิบหกเหรียญนี่ คือ เนี่ยสามสิบแปดเนี่ยก็ตีไปสามสิบเก้านะก็ได้สามสิบแปดเหรียญมานะครับหลายคนบอกว่าถ้าซื้อของ หนึ่งพันห้าร้อย ล่ะ คูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เจ็ดสิบห้าเหรียญเจ็ดสิบห้าคอยก็จะอยู่ที่ใน lazada ของเราตอนที่เราทำการเก็บแต้มนะครับแล้วมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับให้ดูที่บัญชีก่อนนะครับวิธีการดู นะครับตรงนี้มันจะมีคำว่าเหรียญให้เรากดคำว่าตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีกดรับก่อน นะครับถ้าสมมุติเรากดรับแล้วมันจะมีคำว่าใช้เลยนะครับถ้าเราไม่กดรับมันจะมีคำว่าให้กดรับก่อนอันนี้ผมกดรับเรียบร้อยนะก็ไปดูวิธีการกดรับในคลิปว่ามันต้องทำอย่างไรนะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ หรือว่าใช้เลยนะ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย นะครับอ่า นี่เห็นปะ มันจะไปถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับ กดเก็บไปเลย นะครับเขาเรียกว่ากดเก็บนะครับ นี่มันก็จะเก็บให้เราแล้ว นะครับนี่ อันนี้คือการเก็บนะครับ ก็ยี่สิบสี่ นะครับ นี่มันก็จะได้เยอะขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการกดเก็บคอย นะครับ นี่ อันเนี้ย เห็นไหมแปดสิบห้าเหรียญ นะครับ เราก็สามารถซื้ออันนี้ได้เลยนะ ซื้อของใน Lazada นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับอ่าเนี่ยถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ติดตามไว้หน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ